มีปัญหาเหมือนผู้หญิงไทยทั่วไปเลยนะคะ คืออายุที่มันเพิ่มขึ้นนะคะอะไรต่างๆมันก็มาอย่างพวกริ้วรอยมาครบหมดเลย ไม่อยากเหี่ยวก่อนวัยไม่อยากมีรอยย่นก่อนวัยอันควรอะไรเงี้ยค่ะก็จะเหมือนดูผลิตภัณฑ์ดีๆ รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ นวัตกรรมต่างๆ ที่เข้ามาเรื่องของการทรีทเมนต์เพราะว่าจุ๋ยเนี่ยเป็นคนที่จะต้องแบบใช้หน้าอย่างปัจจุบันทันด่วนเหมือนกัน อย่างเช่นวันรุ่งขึ้นเนี่ยอาจจะต้องมาถ่ายโฆษณาหรือว่าถ่ายแบบอะไรเงี้ยค่ะ การที่เราดูแลแบบ มีเวลาจำกัดเนี่ยในเรื่องของทรีทเมนต์นวัตกรรมเขาก็เหมือนแบบดี แล้วก็รวดเร็วทันสมัยขึ้น มันก็จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยฟื้นฟูผิวของเราได้มากขึ้นค่ะ ทำไมเหรอคะ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีความงามหนึ่งเดียว ที่รวมเอานวัตกรรมระดับพรีเมียมทั่วโลกมาไว้อย่างครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจากสหรัฐอเมริกา toxin จากเยอรมัน แล้วก็ฟิลเลอร์จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ